รู้ไหมคะว่าการเปลี่ยนนิสัยเล็กๆบางอย่างสามารถพาเราไปสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้ เมื่อความสำเร็จมีสูตร ความล้มเหลวก็มีสูตรเช่นกันค่ะ วิจารณญาณที่ผิดพลาดคือการขาดวิจารณญาณที่จะพัฒนาตัวเอง สูตรของความล้มเหลวในชีวิตก็คือ ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆทุกวัน จนเกิดเป็นนิสัยที่ไม่เอื้อต่อความสำเร็จขึ้น เมื่อเราทำซ้ำๆ จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี และเมื่อนานวันเข้า ก็จะกลายเป็นกระบวนการที่นำไปสู่หายนะของชีวิต ไม่เกี่ยวว่าวันนี้สุขภาพของคุณจะเป็นยังไง ไม่เกี่ยวว่าวันนี้เงินในกระเป๋าของคุณจะมีเท่าไหร่ สิ่งจำเป็นที่ต้องทำก็คือ การยอมรับข้อผิดพลาด ยอมรับนิสัยนั้น ปรับปรุง พัฒนา และเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมที่เป็นอยู่ หากปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ ความลับก็คือ การมีวินัยค่ะ คุณต้องฝึกฝนและเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกๆวัน เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่สามารถเปลี่ยนได้ทันที แล้วค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆ จนในที่สุดคุณจะสร้างกระบวนการใหม่ขึ้นมา ที่เรียกว่าชีวิตใหม่ จงหาสิ่งเล็กๆน้อยๆ และฝึกฝน ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และพัฒนาตัวเองทุกวัน อย่างเช่น การพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีนิสัยเพื่อสุขภาพที่ดี ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีนิสัยทางการเงินที่ดี หรือนิสัยอื่นๆที่จำเป็นต่อเป้าหมายที่เราต้องการ คุณสามารถเปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆได้ในทุกๆวัน คิดให้ดีขึ้น เปลี่ยนจิตใจของตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป 5-6 ปี สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราเปลี่ยน จะเปลี่ยนชีวิตของเราอย่างสิ้นเชิง ทั้งๆที่สิ่งแวดล้อมภายนอกยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ลองดูนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเองในอีก 5-6 ปีข้างหน้า และคุณคือผู้ตัดสินใจคนนั้นค่ะ